หนองย่างทอยเด่นด้วยคนดี พันหมื่นประชาชีช่วยได้ ชาวบ้านพึ่งพามีมากค่า ไกลสุดไกลห่างแท้อำเภอ มุ่งมั่นหมั่นเสมอบ่ร้าง เจ้าหน้าที่นำเสนอดีเด่น ขจัดทุกข์ร่วมสร้างสุขให้ประชา
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยางทอย เป็นรพสตที่อำเภอศรีเทพเราภาคภูมิใจ เนื่องจากมีทีมงานที่เข้มแข็ง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนารพสตจนเป็นสถานพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม รวมถึงได้มีการพัฒนางานบริการด้านอื่น ๆ ไปพร้อม ๆ กัน จนเป็นสถานพยาบาลที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานบริการปฐมภูมิ เป็นพื้นที่ต้นแบบของอำเภอเราค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งรพสตหนองย่างทอย ได้มีความโดดเด่นในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมาพัฒนางานบริการต่างๆ ภายในรพสต จนผู้รับบริการเกิดความเชื่อมั่นและความศรัทธา เป็นพื้นฐานในการพัฒนางานด้านอื่น ๆ ในพื้นที่ จากการที่ได้ลงพื้นที่ไปติดตามการดำเนินงานของรพสต เราพบว่าเป็นรพสตที่อยู่ในหัวใจของคนตำบลหนองย่างทอย ซึ่งเกิดความร่วมไม้ร่วมมือ มีส่วนร่วมในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของเราค่ะ
ครับ กับผมนายสำเริงหาลำเจียก ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองย่างทอย วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เราทุกท่าน นะครับได้ มาร่วมแสดงความยินดีกับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองย่างทอย ซึ่งได้ดูแลพี่น้องในตำบลหนองย่างทอยเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ เจ้าหน้าที่นะครับใน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองย่างทอยทุกท่านนะครับได้ ทุ่มเท การทำงานให้กับชุมชน
นะครับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยางทอยนะครับ ในฐานะเป็นปลัดอีกฐานะหนึ่งสำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพก็คือเป็นเลขา นะฮะกองทุนหลักประกันสุขภาพของอบตหนองทอยนะครับ ในส่วนของหนองทอยเนี่ยนะครับสำหรับกองทุนสปชหนองทอยเนี่ยนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับรพสตหนองทอย ด้วยดีเสมอมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วิเคราะห์ สภาพปัญหาเกี่ยวเรื่อง ปัญหาสุขภาพนะครับ แล้วก็ร่วมกันจัดทำแผน นะฮะ จะทำแผนต่างๆ ประชุมปรึกษาหารือกันอยู่ตลอดนะครับ หลังจากนั้นทางรพสตก็ได้จัดทำโครงการนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย มายังอบตหนองทอยนะครับ จะเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่อง ค้นหาหนอนพยาธิ นะครับ เพื่อป้องกันมะเร็งในท่อน้ำดี นะครับ แล้วก็โครงการเกี่ยวเรื่องปรับเปลี่ยน พฤติกรรมเกี่ยวเรื่องการบริโภคนะครับเพื่อลดความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อ
ครับกับผมนายละมนเนียมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ ดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยางทอยนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานอสม แล้วก็วันนี้ ก็ได้มาเป็นตัวแทนของอสมตำบลหนองยางทอยนะครับ ผมเองก็ เกี่ยวกับเรื่อง การเป็นอสมนี้ก็มีความภาคภูมิใจนะครับ ที่ ได้ร่วมกันทำงานกับรพสตหนองยางทอยมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะ การเรื่องการทำงานนะครับ โดยรับหน้าที่จากรพสตนั้น เวลามีงาน ไม่ว่าจะด้านสุขภาพและอนามัย นะครับ เมื่อรพสตนั้นได้มอบหมาย งานต่างๆ ในปัจจุบันนี้รพสตพวกเราก็รพสตและอสมในตำบลของเรานะครับ ก็ได้ทำงานในเชิงรุกไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกก็ดี หรือการกองโรคเบาหวาน รวมทอดผ้าป่านะครับ ได้ เงินมาสร้างตอนนี้เราก็ได้ห้อง ได้ทำนั้นสำเร็จเรียบร้อยและซ่อม เครื่องทำฟันนั้น โดยพร้อมการใช้และบริการทุกวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของรพสตและอสมทุกคน
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ การประกวดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดีเด่น ประจำปี 2568 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยางทอย ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อประกวดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีเด่น ประจำปี 2568 ดิฉัน นางภูลศรีชนะศักดิ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผอ.รพ.สต.หนองย่างทอย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองยางทอยมีเจ้าหน้าที่ด้วยกันทั้งหมด 8 ท่าน ดิฉันเองรับผิดชอบ งานบริหารและงานดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง งานพัฒนาและออกแบบรูปแบบบริการ โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่าพัฒนาคน พัฒนางาน บริการได้มาตรฐาน บริหารงานโปร่งใส ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่ทำงานสลานตา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองย่างทอย เป็นรพสตขนาดใหญ่ มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ 11,000 ประชากรอาศัยอยู่จริง 6,300 คน มีจำนวน 13 หมู่บ้าน อยู่ห่างจากโรงพยาบาลศรีเทพระยะทางประมาณ 27 กิโลเมตร ณ บัดนี้ดิฉันขอแนะนำเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองย่างทอย ดังนี้
ดิฉันนางพัชรินทร์เกื้อนเพชร ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ
ดิฉันนางสาวปริศนา บุประดิษฐ์ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ดิฉัน นางณัฐนิชาวาจามัทุระ ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข
ดิฉัน นางสาวพิมพากรวยทอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงาน
ดิฉันนางสาววรรณภากรวยทอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงาน
ว่าที่ร้อยตรีหญิงสำรวยโสภา ตำแหน่งพนักงานธุรการ
ดิฉัน นางสาวอัญชลีมหายศ ตำแหน่งพนักงานบริการ
รับผิดชอบ เสียสละ ตรงเวลา
หนองย่างทอย โลคาไม่โลแล้ว